สวัสดีค่ะ พี่ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้พี่ลูกตาลจะมาตอบคำถามกับคำถามที่น้องๆฝากไว้นะคะว่า ย้ายที่เรียนใหม่นะคะ จะได้เจอเพื่อนดีๆไหมนะคะคำถามนี้น่ารักมากเลยค่ะกติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ น้องๆได้ไพ่ The Sun และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น King of Wands ค่ะ พี่ลูกตาลมองว่านะคะ กลุ่มเพื่อนใหม่ๆของน้องๆเนี่ยดีมากนะ The Sun ขึ้นมาค่ะ เขาเข้ามาแล้วเนี่ยจะทำให้เรานะคะ เติบโตนะคะ พัฒนาตัวเองเป็นทิศทางที่ดีค่ะ King of Wands บ่งบอกว่าน้องๆจะโฟกัสที่การเรียนค่อนข้างดีนะ มีโอกาสในการเป็นผู้นำอยู่กับเขาแล้วค่ะ ได้เรียนรู้นะคะ ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ดีๆนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ น้องๆได้ไพ่ Page of Pentacles ค่ะ และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The World ค่ะ พี่ลูกตาลมองว่านะคะ น้องๆที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ จะเจอเพื่อนในเลเวลระดับเดียวกันนะ คือเขาเองอะค่ะ ก็จะมาช่วยเหลือเรา เราจะต้องแบบแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถกันนะคะ The World เข้ามาค่ะ พี่ตาลมองว่าเพื่อนดีๆเข้ามานะคะ ก็เข้ามาแล้วก็จะเรียนรู้ค่อยๆเติบโตพร้อมกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ น้องๆได้ไพ่นะคะ Two of Swords และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Page of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเข้าไปช่วงแรกอาจจะงงๆนิดนึงเนาะว่าจะคบใครดีหรือว่าไม่คบใครดี มันไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหน แต่สุดท้ายค่ะน้องๆจะเจอเพื่อนที่ดีได้นะคะ เพื่อนที่ดีจริงๆแล้วอะค่ะ ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องรวยหรือว่ามีเงินทองอะไรมากมายนะคะ แต่เป็นคนที่เราอะค่ะชักจูงเราไปในทางที่ดีค่ะ การเลือกเพื่อนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ จะคบใครเนี่ยคิดดีๆด้วยนะคะสำหรับทุกคนเลยค่ะ ก็ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามพี่ลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ